ทีนี้เรามาไล่ทำตัวรูปเอาจริงเอาจังทีนี้ไล่มาแต่นู่น นี่ครับอุทาหรณ์แรกของสูตรนี้คือ ขตติยกญฺญาครับทำตัวรูปขตติยกญฺญา
ทำตัวรูป ขตติยกญฺญาศัพท์เดิมคือกัตติยะ บวกกัญญา หลังจากขตติยะลงอาปัจจัยด้วยอิทิยมโตอาปัจจโย แยกรบรวม
ต่อไป
หลังจากขัตติยาลงสิปฐมาวิภัตติในอัตลิงด้วยลิงคัตเถปฐมาลบสิด้วยเสสโตโลปังคสิปิ หลังจากกัญญาลงสิปฐมาวิภัตติในอัตลิงด้วยลิงคัตเถปฐมาลบสิด้วยเสสโตโลปังคสิปิ ขติยาจะสากัญญาจะ หญิงกษัตริย์ อิทธิอัตเถในอัตนี้ย่อเข้าสมาและเรียกว่ากัมมทารยะด้วยทุยปเทตุลยะทิกรเนกัมมทารโย เป็นยุตตสมาสมีอัตประกอบกันด้วยนามังสมาโสยุตัตโถ ลบสิวิภัตด้วยเตสังวิภัตติโยโลปาจะ เป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตัสสะ เรียกกัมมทารยะว่าตัปปุริสะด้วยอุเพตัปปุริสาให้กัตติยากลับไปเป็นปุงลิงด้วยกัมมทารยะสัญเยจะ เรียกว่านามด้วยตทิตะสมาสกิติกานามังวาตเวตุนาสิทีสุจะ ลงสิปฐมาวิภัตด้วยลิงคเถปฐมาลบสิด้วยเสสโตโลปังคสิปิสำเร็จรูปเป็นขัตติยกัญญาหญิงกษัตริย์
ขตติยกญฺญา ส่วนที่เหลือพราหฺมณทาริกา ทำไม่ยาก ทำคล้ายๆกันนั่นแหละ อ่าน ตถาปุรถิโมจะเหมือนกัน
ตถาปุรัตถิโมจะเหมือนกัน ปุรัตถิโมจะโสกายโยจาติปุรัตถิมะกายโยกายส่วนหน้า ปัจฉิโมจะโสกายโยจาติปัจฉิมกายโยกายส่วนหลังหัตถิโมจะ
เหตุมันตกสระเอ
เหตุถิโมจะโสกายโยจาติเหติมะกายโยกายส่วนล่างปุริโมจะโสกายโยจาติปุริมะกายโยกายส่วนบนสัพโพจะโสกายโยจาติสัพพกายโยร่างกายทุกส่วนปุระโนจะโสวิหาโลจาติปุลานะวิหาโลวิหารหลังเก่า นะโวจะโสอาวาโสจาติ นะวาวาโสอาวาสแห่งใหม่กะตะโลจะโสนิกายโยจาติกะตะละนิกายโยนิกายไหนกะตะโมจะโสนิกายโยจาติกะตะมะนิกายโยนิกายไหนเหตุจะโสปัจจโยจาติเหตุปัจจโย ปัจจัยอันเป็นเหตุ อะพะหุลังพะหุลังกะตันติพะหุลีกะตังกะทำสิ่งไม่มากให้มากกะทำให้มากชีวิตตปทานังนวกังชีวิตนวกังหมวด9มีชีวิตเป็นประธาน
เอาละ